ยี่สิบ เศรษฐกิจคงที่ร้อยละห้าสิบหรือ ศูนย์จุดห้า เศรษฐกิจขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่สาม แล้วตัวอย่างที่ห้าต่างยังไงจากตัวอย่างที่สามนะครับ ผมขออนุญาตรูดเร็วๆนะครับ เปลี่ยนสัดส่วนการลงทุนนะครับ ในตัวอย่างที่สามเนี่ยเรา fix ไว้ที่ ห้าสิบต่อห้าสิบ x ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ y ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้ใช้ น้ำหนักการลงทุนใหม่หมดเลย เปลี่ยนตัวสัดส่วนการลงทุนมาเป็นทั้งหมด เก้า แบบที่เป็นไปได้นะครับ ปรับทีละสิบนะครับ ก็คือมี ห้าจุดหนึ่ง ก็คือ ลงทุน x สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุน y เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ x กับ y เป็น สิบ เก้าสิบ ห้าจุดสอง ก็ x เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ y ก็ลดลงไป สิบ ก็จะเป็น x กับ y ยี่สิบ แปดสิบ นะครับ ห้าจุดสาม ก็ x สามสิบ y เจ็ดสิบ ค่อยๆเพิ่ม x มาทีละสิบนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเหมือนข้อที่ ตัวอย่างที่สามทุกประการ นะครับ ก็คือ x และ y ห้าสิบ ห้าสิบ ผมก็รวมเข้ามาให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม x ไปจนถึงข้อ ห้าจุดเก้า คือ x เก้าสิบ y สิบ สถานการณ์เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับ ถดถอย ศูนย์จุดสอง คงที่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ขยายตัว ศูนย์จุดสาม นี่คือสิ่งที่เรา fix ไว้ fix เลยนะครับ ตัวนี้คือ fix fix ให้เศรษฐกิจถดถอยเหมือนในตัวอย่างที่สามเลยคือร้อยละยี่สิบ คงที่ร้อยละห้าสิบ แล้วก็ขยายตัวร้อยละสามสิบ แต่ตัวที่เปลี่ยนก็คือสัดส่วนในการลงทุนระหว่าง x กับ y ไล่ตั้งแต่ x น้อย y มาก x สิบ y เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง x มาก y น้อยก็คือ x เก้าสิบ y สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไล่ไปทีละตัว แล้วตัวที่เหมือนกับคำตอบในตัวอย่างที่สามคือ ห้าจุดห้า นะครับ อันนี้เป็นตัวเช็คเฉยๆว่าที่คำนวณมาถูกหรือเปล่า นะครับ ก็คือในตัวอย่างที่สามสถานการณ์เศรษฐกิจเหมือนใน จุดสองจุดห้าจุดสามแบบนี้ แล้วก็สัดส่วนการลงทุนใน x และ y เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ นอกนั้นอันนี้ก็จะปรับ น้ำหนักการลงทุนและ x y ไปเรื่อยๆ โดยที่ สถานการณ์ทางเศรษฐกิจยังคงฟิกไว้แบบนี้นะครับ ยังคงฟิกไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้ทำอะไรบ้าง นี่คือ สิ่งที่เหมือนเดิมนะครับ ความน่าจะเป็นหรือสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ผลตอบแทนของหุ้น X และ Y เหมือนเดิมทุกประการ เปลี่ยนแต่สัดส่วน เปลี่ยนแต่สัดส่วนนะครับ ทีนี้เวลาเปลี่ยนสัดส่วนต้องคำนวณอะไรใหม่ไหมอ้าวลองดูสิครับ ค่าเฉลี่ยของ x นะครับตอนที่เศรษฐกิจถดถอยร้อยละสอง โทษครับร้อยละยี่สิบหรือ ศูนย์จุดสอง x จะมีผลตอบแทนลบหนึ่งร้อย เศรษฐกิจคงที่ร้อยละห้าสิบหรือ ศูนย์จุดห้า x มีผลตอบแทนหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็เศรษฐกิจขยายตัว ศูนย์จุดสาม หรือร้อยละสามสิบ x จะมีผลตอบแทนสองร้อยห้าสิบ ผลตอบแทนเฉลี่ยของ x ก็คือหนึ่งร้อยห้านะครับ ผลตอบแทนเฉลี่ยของ y ก็คือสามสิบห้านะครับ ค่าความแปรปรวนของ x ก็คือหนึ่งสี่เจ็ดสองห้าความเสี่ยงของ x ซึ่งวัดจากส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามห้า สำหรับหุ้น y ความแปรปรวนเท่ากับ หนึ่งหนึ่งศูนย์สองห้า นะครับแล้วก็ ส่วนความเสี่ยงของ y หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของ y ก็เป็นหนึ่งศูนย์ห้า ความแปรปรวนร่วมระหว่าง x และ y ก็มีค่าเท่ากับลบหนึ่งสองหกเจ็ดห้าอันนี้คือข้อมูล ที่ปรากฏอยู่ในตัวอย่างที่สามนะครับทุกประการ นะครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มปรับสัดส่วน การลงทุนใน x และ y โดยที่การคาดการณ์เศรษฐกิจเหมือนเดิมนะครับคือถดถอย ยี่สิบ คงที่ ห้าสิบ ขยายตัว สามสิบ ปรับแต่สัดส่วนในพอร์ตนะครับปรับแต่สัดส่วนในพอร์ตเริ่มต้นที่ให้ x น้อย y มากก่อนโดยที่กำหนดให้ x ร้อยละเก้าร้อยละสิบ x น้ำหนักในการลงทุน x คือร้อยละสิบน้ำหนักในการลงทุน y ร้อยละเก้าสิบ นะครับ x เป็นสิบ y เป็นเก้าสิบนะครับ W เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งลบ W ก็คือหนึ่งลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ อันนี้คือการลงทุนใน x อันนี้คือการลงทุนใน y นะครับ ผลตอบแทนเฉลี่ยเมื่อเราปรับสัดส่วนในการลงทุนก็จะเปลี่ยนไปเป็น สี่สิบสอง สี่สิบสอง เกิดจาก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ คือน้ำหนักในการลงทุนใน x ที่ลดลงผลตอบแทนของ x ยังเท่าเดิม ผลตอบแทนเฉลี่ยของ x ยังเท่าเดิมคือที่หนึ่งร้อยห้า น้ำหนักในการลงทุนของ y ก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับอันนี้คือหนึ่งลบ w เป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ผลตอบแทนเฉลี่ยของ y เท่าเดิมอยู่ที่ สามสิบห้า ผลตอบแทนของ x เท่าเดิมคือหนึ่งร้อยห้า ผลตอบแทนเฉลี่ยของ y เท่าเดิมอยู่ที่ สามสิบห้า แต่เนื่องจากน้ำหนักเปลี่ยนไป นะครับลงทุนใน x ค่อนข้างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนใน y ค่อนข้างมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตก็จะเป็น สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็มาคำนวณความเสี่ยงของพอร์ตโดยใช้สูตรนี้นะครับ ตัวที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือความแปรปรวนของ x ความแปรปรวนของ y แล้วก็ความแปรปรวนร่วมของ x และ y นะครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเลย ความแปรปรวนของ x ก็คือ หนึ่งสี่เจ็ดสองห้า ความแปรปรวนของ y คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์สองห้า ความแปรปรวนร่วมระหว่าง x และ y คือลบหนึ่งสองหกเจ็ดห้า มันก็คือตัวเลขที่ได้จากตัวอย่างที่สามเหมือนเดิมนะครับ นี่คือความแปรปรวนของ x ความแปรปรวนของ y ความแปรปรวนร่วมระหว่าง x และ y แล้วเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนแต่น้ำหนักครับ W คือลงทุนใน x ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หรือร้อยละสิบ หนึ่งลบด้วย W ก็จะเป็นหนึ่งลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก็คือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ อันนี้คือน้ำหนักที่ลงทุนใน y เปลี่ยนแต่น้ำหนักนะครับ เปลี่ยนแต่น้ำหนัก เพราะฉะนั้นส่วนความแปรปรวนของ x ความแปรปรวนของ y แล้วก็ความแปรปรวนร่วมเท่าเดิมนะครับ แล้วก็คำนวณความเสี่ยงของพอร์ตใหม่เมื่อน้ำหนักลงทุนมันเปลี่ยนก็จะได้ความเสี่ยงของพอร์ตเท่ากับ แปดสิบสองจุดสี่สี่ นะครับ เอาผลตอบแทน สี่สิบสอง นี่คือผลตอบแทนของพอร์ต เอาความเสี่ยงของพอร์ตคือ แปดสิบสองจุดสี่สี่ มาเป็นตัวหาร เพราะฉะนั้นที่น้ำหนัก สิบ เก้าสิบ ลงทุนใน x สิบ ลงทุนใน y เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์เศรษฐกิจเหมือนเดิมคือถดถอยร้อยละยี่สิบ คงที่ร้อยละห้าสิบ และก็ขยายตัวร้อยละสามสิบ หรือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงของการลงทุนในพอร์ตที่ลงทุน x ร้อยละสิบ ลงทุน y ร้อยละเก้าสิบ นี่คือข้อ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ข้อ ห้าจุดสอง สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเหมือนเดิม ปรับสัดส่วนการลงทุนโดย x เพิ่มขึ้น y ลดลงเป็น x ร้อยละยี่สิบ นะครับ y เป็นร้อยละแปดสิบ นะครับ x เป็นร้อยละยี่สิบ y เป็นร้อยละแปดสิบ นะครับ ก็ปรับแต่ตัวสัดส่วน ผลตอบแทนเฉลี่ยของ x อยู่เท่าเดิมคือ หนึ่งร้อยห้า ผลตอบแทนเฉลี่ยของ y อยู่เท่าเดิมคือ สามสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยห้า เหมือนเดิม ผลตอบแทนของ x ผลตอบแทนของ y ก็คือ สามสิบห้า นะครับ เปลี่ยนจากสัดส่วนน้ำหนักในการลงทุนใน x เป็นร้อยละยี่สิบ หรือ ศูนย์จุดสอง W เท่ากับ ศูนย์จุดสอง เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดแปด ก็เป็นน้ำหนักที่ลงทุนใน y หรือ หนึ่ง ลบด้วย W ก็คำนวณผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตมาได้ สี่สิบเก้า นะครับ ผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตก็จะได้เป็น สี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็มาคำนวณความเสี่ยงของพอร์ตนะครับ ซึ่งวัดจากส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของพอร์ตนะครับ ก็คือแทนค่าลงไปในสูตรนี้ ภายใต้สูตรนี้ความแปรปรวนของ x ยังคงเท่าเดิม ความแปรปรวนของ y ยังคงเท่าเดิม แล้วก็ ความแปรปรวนร่วมระหว่าง x กับ y ก็เท่าเดิม เปลี่ยนแต่น้ำหนัก ตอนนี้น้ำหนักที่ลงทุนใน x เป็นร้อยละยี่สิบหรือ ศูนย์จุดสอง น้ำหนักที่ลงทุนใน y เป็นร้อยละแปดสิบนะครับ หรือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ เปลี่ยนแต่น้ำหนักในการคำนวณความเสี่ยงของพอร์ต คุณก็จะได้ความเสี่ยงของพอร์ตมาเท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง นะครับ ห้าสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอโทษครับ มาคำนวณผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงก็เอาผลตอบแทนมา สี่สิบเก้า เอาความเสี่ยงมา ห้าสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ก็จะได้ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงมาเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสอง ศูนย์จุดแปดสอง นี่คือน้ำหนักของ x ร้อยละยี่สิบ น้ำหนักของ y ร้อยละแปดสิบ สถานการณ์เศรษฐกิจเหมือนเดิมก็คือถดถอยร้อยละยี่สิบ คงที่ร้อยละห้าสิบ ขยายตัวร้อยละสามสิบ เปลี่ยนแต่ตัวนี้น้ำหนักของ x กับ y นะครับ ห้าจุดสาม ก็เหมือนเดิม เพิ่ม x ไปอีกร้อยละสิบ แล้วก็ลด y ลงมาร้อยละสิบนะครับ ก็เป็น สามสิบ ต่อ เจ็ดสิบ นะครับ ลงทุนใน x เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนใน y เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับแต่สัดส่วน โดยที่ x ยังมีค่า expected value expected value ของ x ยังเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า เหมือนเดิม แล้วก็ expected value ของ y ยังเท่ากับ สามสิบห้า เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตใหม่ หลังจากที่น้ำหนักมันเปลี่ยนไปก็เป็น ห้าสิบหก นะครับ ความเสี่ยงก็เหมือนกันก็ตัวเลขอื่นเหมือนเดิมหมด ก็เปลี่ยนแต่ตัวน้ำหนัก W ก็จะเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ หนึ่งลบ W ก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ความแปรปรวนของ x ความแปรปรวนของ y ความแปรปรวนร่วมระหว่าง x กับ y ยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีความเสี่ยงของพอร์ตเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด นะครับ เอาผลตอบแทนตั้งหารด้วยความเสี่ยงจะได้ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงเท่ากับ หนึ่งจุดสี่เก้า อันนี้คือน้ำหนักของ x เท่ากับร้อยละสามสิบ ของ y เท่ากับร้อยละเจ็ดสิบ สถานการณ์ทางเศรษฐกิจคงที่เหมือนเดิมทุกประการนะครับ ถัดมาก็น้ำหนักของการลงทุน x เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสี่สิบนะครับ แล้วก็ y เป็นร้อยละหกสิบนะครับ ก็ปรับแต่สัดส่วนนะครับ W ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ หนึ่งลบ W ก็เป็น ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับ โดยที่ผลตอบแทนของ x ยังเท่าเดิมก็คือ หนึ่งร้อยห้า นะครับ หนึ่งศูนย์ห้า ผลตอบแทนของ y ก็เป็น สามสิบห้า เมื่อน้ำหนักเปลี่ยนผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตก็เปลี่ยน ตอนนี้ก็จะเป็น หกสิบสาม นะครับ ความเสี่ยงก็เปลี่ยนไปตามน้ำหนักที่เปลี่ยนโดยที่ความแปรปรวนของ x ความแปรปรวนของ y ความแปรปรวนร่วมระหว่าง x และ y คงที่เปลี่ยนแต่น้ำหนักตอนนี้ w เป็น ศูนย์จุดสี่ หนึ่งลบ w ก็เป็น ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับ ก็จะได้ความเสี่ยงของพอร์ตมาเป็น สิบห้าจุดห้าสอง เอาผลตอบแทนเท่ากับ หกสิบสาม ตั้งหารด้วยความเสี่ยง สิบห้าจุดห้าสอง ก็จะได้ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงเท่ากับ สี่จุดหกศูนย์ อันนี้คือผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงเมื่อน้ำหนักเป็น สี่สิบ หกสิบ สถานการณ์เศรษฐกิจทางเศรษฐกิจเหมือนเดิม นะครับ ห้าจุดห้า เป็นแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ อันนี้คำตอบที่ได้จากข้อ ห้าจุดห้า จะต้องเท่ากับในตัวอย่างที่สาม ทำให้ดูเพื่อจะเช็คว่ามันเท่ากับตัวอย่างที่สามหรือเปล่า นะครับ W เป็น ศูนย์จุดห้า หนึ่งลบ W ก็เป็น ศูนย์จุดห้า ผลตอบแทนเฉลี่ยของ x หนึ่งร้อยห้า เท่าเดิมนะครับ ผลตอบแทนเฉลี่ยของ y เป็น สามสิบห้า นะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ความเสี่ยงตัวความเสี่ยงของพอร์ตก็คำนวณใหม่โดยเปลี่ยน W W เป็น ศูนย์จุดห้า หนึ่งลบ W ก็เป็น ศูนย์จุดห้า ส่วนตัวอื่น ความแปรปรวนของ x ความแปรปรวนของ y ความแปรปรวนระหว่าง x และ y เหมือนเดิม ก็จะได้ความเสี่ยงของพอร์ตมาเป็น สิบ นะครับ เอาผลตอบแทน เจ็ดสิบ ลงมาตั้ง หารด้วยความเสี่ยง สิบ ก็จะได้ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงเท่ากับ เจ็ด นะ สัดส่วนการลงทุนร้อยละห้าสิบต่อห้าสิบ ซึ่งอันนี้มันก็จะเท่ากับตัวอย่างที่สามพอดี ก็แสดงว่าที่คำนวณมาถูกนะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปนะครับ ห้าจุดหก ก็จะเพิ่มเป็น x เป็น หกสิบ ต่อ สี่สิบ นะครับ สัดส่วนใน x เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนใน y เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ ผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตมา เจ็ดสิบเจ็ด ได้ความเสี่ยงของพอร์ตมา สามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง นะครับ เอาผลตอบแทนตั้งหารด้วยความเสี่ยง สามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ก็จะได้ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงนะ หกสิบ สี่สิบ นะครับ หกสิบ สี่สิบ ก็จะเป็น สองจุดสี่หก นะครับ เป็น สองจุดสี่หก สองจุดสี่หก ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยง สำหรับการลงทุนใน x ในสัดส่วน หกร้อยละหกสิบ สัดส่วนใน y ร้อยละสี่สิบ ห้าจุดเจ็ด ก็เพิ่ม x ขึ้นไปอีก สิบ ลด y ลงมาอีก สิบ ก็เป็น เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตเป็น แปดสิบสี่ นะครับ เมื่อน้ำหนักของ x มาเป็น เจ็ดสิบ น้ำหนักของ y เป็นร้อยละสามสิบ ความเสี่ยงของพอร์ตก็จะเป็น ห้าสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงนะ สัดส่วนการลงทุน เจ็ดสิบ ต่อ สามสิบ x เจ็ดสิบ y สามสิบ เป็น หนึ่งจุดห้าหก นะครับ พอเป็นน้ำหนักของ x มากขึ้นมาอีกเป็น แปดสิบ น้ำหนักของ y ลดลงมาเหลือ ยี่สิบ ความเสี่ยงโทษครับ ผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ต ผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตเขาจะเป็น เก้าสิบเอ็ด เพราะตอนนี้น้ำหนักของ x จะเป็น แปดสิบ w เท่ากับ แปดสิบ น้ำหนักของ y ก็จะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่ง ลบด้วย w นะครับ ความเสี่ยงก็จะลดลงไปตามสัดส่วนนะครับ w เป็น ศูนย์จุดแปด หนึ่ง ลบ w เป็น ศูนย์จุดสอง ตัวเลขตัวอื่น ความแปรปรวนของ x และ y ความแปรปรวนร่วมคงที่ก็จะได้ความเสี่ยงมา เจ็ดสิบหกจุดสองศูนย์ ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงเอา เก้าสิบเอ็ด ตั้งหารด้วย เจ็ดสิบหกจุดสองศูนย์ ได้ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่มี x มากที่สุดคือ x ร้อยละเก้าสิบ y น้อยที่สุดคือ y ร้อยละสิบ อันนี้จะตรงกันข้ามนะครับ ตรงกันข้ามกับ ห้าจุดหนึ่ง ตรงกันข้ามนะครับ opposite นะครับ ตรงกันข้ามกับ ห้าจุดหนึ่ง เลยนะครับ ก็ถ้าลงทุน x ในสัดส่วนที่มากถึงร้อยละเก้าสิบ แล้วก็ y ในสัดส่วนที่น้อยที่สุดเหลือเพียงร้อยละสิบ คุณก็จะได้ค่าเฉลี่ยของพอร์ตอยู่ที่ เก้าสิบแปด มีความเสี่ยงของพอร์ตอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยง เอาผลตอบแทน เก้าสิบแปด ตั้งเอาความเสี่ยง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด หาร มันก็จะต่ำกว่าหนึ่ง ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ นี่ผมปัดทศนิยมสองตำแหน่งมานะครับ อันนี้คือน้ำหนัก x ร้อยละเก้าสิบ น้ำหนัก y ร้อยละสิบ นะครับ ตัวที่เหมือนเดิมก็คือสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับ เป็นแบบถดถอย ศูนย์จุดสอง หรือร้อยละยี่สิบ สถานการณ์เศรษฐกิจคงที่เป็น ศูนย์จุดห้า หรือร้อยละห้าสิบ แล้วก็สถานการณ์เศรษฐกิจขยายตัวเป็นร้อยละสามสิบ หรือ ศูนย์จุดสาม นะครับ อันนี้ฟิกไว้เลยนะครับ ก็สรุปนะครับ ผมก็มาทำตารางสรุปให้นะครับ ก็จะได้ดูง่ายๆนะครับ สรุปว่า <coughs> ภายใต้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่คงที่ก็คือ เอ่อเศรษฐกิจถดถอยร้อยละยี่สิบหรือ ศูนย์จุดสอง เศรษฐกิจคงที่ร้อยละห้าสิบหรือ ศูนย์จุดห้า เศรษฐกิจขยายตัวร้อยละสามสิบหรือ ศูนย์จุดสาม เนี่ยนะครับ ถ้าเราปรับสัดส่วนการลงทุนระหว่าง x กับ y นะครับ ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ตัวที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คือ ค่าเฉลี่ยของ x ค่าเฉลี่ยของ y ความแปรปรวนของ x ความแปรปรวนของ y ความแปรปรวนร่วมระหว่าง x กับ y ตัวเลขพวกนี้ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนแต่น้ำหนักนะครับ แต่เมื่อน้ำหนักเปลี่ยน ผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตก็จะเปลี่ยนนะครับ เมื่อน้ำหนักของ x และ y เปลี่ยน นะครับ ผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตก็จะเปลี่ยน ความเสี่ยงของพอร์ตก็จะเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงของพอร์ตก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย อันนี้ก็สรุปมาตั้งแต่ ห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดเก้า นะครับ ก็พบว่าณสถานการณ์เศรษฐกิจที่กำหนดให้ สัดส่วนการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงมากที่สุดคือ สัดส่วนในการลงทุน x ร้อยละห้าสิบ และ y ร้อยละห้าสิบ นะครับ ก็คือข้อ ห้าจุดห้า นะครับ ข้อ ห้าจุดห้า อันนี้ก็จะได้ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงสูงที่สุดก็คือ เจ็ด นะครับ ส่วนผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดก็คือลงทุนใน x น้อย ลงทุนใน y มากก็คือ x ลงทุนร้อยละสิบ y ลงทุนร้อยละเก้าสิบ อันนี้จะได้ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงเพียง ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้ต่ำที่สุด นะครับ สูงที่สุดก็คือ เจ็ด นะครับ ถัดลงมาจาก เจ็ด ก็คือตัว ข้อ ห้าจุดสี่ นะครับ อันนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ สูงที่สุด รองลงมาก็คือ ผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยงที่เท่ากับ สี่จุดศูนย์หก นะครับ อันนี้ก็คือสัดส่วนในการลงทุน x ร้อยละสี่สิบ แล้วก็ y ร้อยละหกสิบ นะครับ นี่ก็จะเป็นการสรุปของตัวอย่างที่ห้า ซึ่งยาวมาก จะมีข้อย่อยถึง เก้า ข้อนะครับ ลักษณะอันแบบนี้ก็เคยออกข้อสอบนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งในการทำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ฝากหัดทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาออกสอบก็จะได้ ไม่งงว่าจะต้องทำยังไงนะครับ สี่กับห้าไม่เหมือนกันนะครับ สี่กับห้าไม่เหมือนกัน นะครับ สี่ ฟิกสัดส่วนการลงทุน ห้าสิบ ห้าสิบ เปลี่ยนปรับเปลี่ยนสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ นะครับ ห้า ฟิกสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ แต่ปรับ สัดส่วนการลงทุนใน x กับ y นะครับ เพราะฉะนั้น สี่ กับ ห้า ไม่เหมือนกันนะครับ วิธีทำก็มีพิธีการขั้นตอนแตกต่างกัน แล้วก็พิธีการขั้นตอนค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรบกวนย้อนกลับไปดูตัวอย่าง สาม สี่ ห้า หลายๆครั้งนะครับ แล้วก็ลองหัดทำแบบฝึกหัด ที่อยู่ท้ายบทนี้นะครับ แบบฝึกหัดก็ให้ไป ทำนะครับเยอะๆหน่อยจะได้หัดทำเป็นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว มันอยู่ที่การหัดทำนะครับ งั้นสัปดาห์นี้ก็จะมีตัวอย่างเยอะนิดนึงนะครับ นะว่าวิชานี้จริงๆค่อนข้างยากนะครับมันค่อยๆ step ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวหลังจากที่สอนเสร็จผมจะส่งเฉลย ส่งเฉลยสำหรับการบ้านอาทิตย์ที่แล้วให้นะครับในรูปแบบ Excel นะครับใครทำก็เอาไปลองเทียบดูว่าทำถูกหรือเปล่านะครับถ้าใครไม่ทำก็ ไปหัดทำแบบฝึกหัดก่อนแล้วก็เอาการบ้านมาทำนะครับ ก็ลองดูนะครับอันนี้ต้องใช้ อะไรนะ ความ วิริยะมานะของตัวเองนะครับเพราะว่าจะสอบได้ผ่านไม่ผ่านหรือได้ดีเกรดดีไม่ดีขึ้นอยู่กับ การฝึกทำการบ้านนะครับงั้นก็เดี๋ยว สัปดาห์นี้แค่นี้สัปดาห์หน้าเจอกันแล้วเดี๋ยวสักครู่จะส่งเฉลย การบ้านที่ที่แล้วไปให้ครับอาทิตย์นี้สวัสดีครับ